ยินดีต้อนรับสู่ Lucky Number เลขนำโชค รีวิวเลขฮิต เลขเด็ด เลขดัง เพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อาจารย์อินตางวดวันที่ 17 มกราคม ให้เลขเด่นบน 2 ชุด 3 ตัว 826 ชุดคู่โต๊ด 28 26 20 68 ล่างให้เด่น 3 ชุด 2 ตัวล่าง 37 31 32 ในงวดวันที่ 30 ธันวาคม เลขชุด 2 ตัวล่าง 69 เข้าเป็นตัวกลับของ 2 ตัวบน 96 อาจารย์หลักทองชัยงวดวันที่ 17 มกราคม ให้เลขเด่นหลัก 10 หลักหน่วยบน 0 4 5 9 เน้น 4 กับ 9 ชุด 3 ตัว 074 925 ในงวดวันที่ 30 ธันวาคม เลขเด่น 9 เข้าหลัก 10 บน ประกาศิตนำโชคงวดวันที่ 17 มกราคม ให้เลขเด่นหลัก 10 2 ตัวล่าง 2 4 7 9 เน้น 2 กับ 7 ชุด 2 ตัว 24 25 29 74 75 79 ในงวดวันที่ 30 ธันวาคม เลขเด่น 5 เข้าหลัก 10 ล่าง ชุด 2 ตัว 85 เข้าเป็นตัวกลับของ 2 ตัวล่าง 58 ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์